ผู้บริหารบริษัท ทีซีจี โซเชียลมีเดีย กรุ๊ป จำกัด พร้อมด้วยทนายผู้รับผิดชอบคดี นำเอกสารหลักฐานร่วมแถลงข่าวเปิดข้อเท็จจริง และความคืบหน้ากรณีฟ้องร้องบริษัท JKN Global Group และแอน จักรพงษ์ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หลังเผยแพร่แถลงการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ Miss Universe Coin หรือ MU Coin โดยให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณะ
จริงๆหลักๆคงทางด้านศาลคงเดินกันไปตามปกติ แต่ว่าส่วนที่เราต้องการให้ทราบเนี่ยก็คือในส่วนของที่เป็นทางฝั่ง อย่างที่บอกนะครับผู้ที่พิจารณาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟื้นฟูกิจการขอให้มีข้อมูลทางด้านนี้เข้าไปประกอบให้ครบถ้วนด้วยนะครับทางฝั่งทั้งตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ทั้งฝั่งกลต.นะครับเพราะว่า ข้อที่ ค่อนข้างเกี่ยวข้องสูงเนี่ยมีข้อมูลที่อาจจะส่งผลกระทบกับการตัดสินใจยกตัวอย่างเช่นการปิดโรงงานอันนี้ผมว่าชัดเจนกว่านะครับในเรื่องของฝั่งที่เป็นMU Coin เนี่ยเรามองเป็นเรื่องรอง ส่วนที่เอฟเฟกต์แน่นอนทั้งฝั่งเราและฝั่งของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายคือการปิดโรงงานที่ ได้มีการ ยังคงให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ว่า เปรียบเสมือนว่าเป็นโรงงานนี้ยังดำเนินการอยู่อะไรเงี้ยคล้ายๆให้เข้าใจไปเองนะผมไม่ได้กล่าวหาว่าพูดแบบนั้นครับ
สำหรับข้อความที่บริษัท JKN Global Group และแอน จักรพงษ์ได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียสร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก จึงได้เข้าแจ้งความฟ้องร้องต่อศาลอาญาเมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 2566 เรียกร้องค่าเสียหาย 1,000 ล้านบาท เพื่อปกป้องชื่อเสียงและชดเชยความเสียหายบางส่วนที่เกิดขึ้นค่ะ